สวัสดีค่ะ นี่นะคะมะม่วงพิกุลทองนะคะ แกะจากห่อแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ดกมากเลย ตัดไปมั่งแล้วก็มีนะคะ ต่ำๆนี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีอีกนะคะ นี่ค่ะ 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 นี่ต่ำๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะแกะพวงและแกะห่อแล้วนะคะ นี่ เยอะเลยนะคะ ปีนี้ดกค่ะ นี่ค่ะ นี่บนหัวนี่ก็มีนะคะ ไอ้ที่ข้างบนโน้นก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะห่ออยู่ อันนี้แกะห่อนะ แกะห่อแล้วถ่ายนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ แล้วก็ในกระมังนี่ค่ะ เก็บบ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วนี่ค่ะ พวงนี้นะคะ มาปิดที่พวงนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ พวงใหญ่ค่ะ อันนี้ก็เก็บไปมั่งแล้วนะคะ ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ